ทำไมบอลไม่เคยส่งผมเลย
ตำนาน ก็ส่งแล้วผมคุณก็บอกให้ผมวิ่งแล้วผมก็วิ่งแล้วคุณก็ไม่ส่งเวลาคุณวิ่ง
จะไปโรงเรียน
ไม่มีเกือบกับเขาถือไว้ เย้
ขอบคุณด้วยครับตอบ
พี่วัววันนี้ตำแหน่งอะไรพี่
ผมตำแหน่งข้างสนาม
วิ่งจะยิงกี่ลูกดิ
พวกนี้ไม่ได้กระเติกแบบไล่ทันแล้วกัน
โอ้ยไม่ได้ได้แค่หนึ่งนี่แหละเนาะ
แผนการเล่นเป็นไง
ผมมีแต่คู่ก่อน
อ่าสิบหกสิบหกแปด
สิบหกสิบหกแปด
ครับ
เร่งนะ
สูตรเร่งลากสูตรเร่งลาก
เร่งลาก
เตะบอลต้องใส่นวมไหมครับใส่ใส่ใส่กติกามวยไทย
พี่ไหมไทยนะครับเมียน้อยออกลูกมันเมียหรือหมาเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆในด้นแล้วก็คือพี่ๆจากสิงห์ออสตามาจากมาจากกรุงเทพเลยครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับผู้ชมข้างสนามข้างสนามโอเคครับในนามผู้จัดการอะไรวะผู้บริหารของตำนานสุรินทร์ขออนุญาตเชิญทุกท่านพบกับพบกับกับกับบอลการกุศลนะครับทุกทีมล้วนแต่บันเทิงในวันนี้ฟังกติกาก่อนนี้เป็นบอลสีเศร้านะครับแต่กติกามวยไทยบอลสีเศร้ากติกามวยไทยเตะได้ทุกอย่างยกเว้นฟุตบอลนะครับใครที่เข้ามาในสนามแล้วไม่หมดเวลาห้ามออกจากสนามนะครับแล้วก็ไม่รับประกันความปลอดภัยในนักกีฬาในวันนี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีในการเล่นกีฬากติกามวยไทยวันนี้ขอบคุณครับ
ไอ้แสนชัยระวังมือด้วยไอ้ มาเต็มระบบแพ้เข่ามาดิเฮ้ยมาเต็มระบบแพ้เข่ามาดิเฮ้ย ปีกซ้ายมาก่อนพรศักดิ์สองแสงท่านไม่ได้มาด้วยโอ้โหจังหวะนี้ เข้าไปที่เรียบร้อย ตลาดไอคิวสุรินทร์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
พูดถึงฟอร์มการเล่นพี่แสนชัยหน่อยฟอร์มการเล่นเขาเป็นไง เขาเก่งปะ
เก่งครับแต่ว่าไม่เก่งครับผมหรอกเอ้ยโอ้ย
ปกติเขาเล่นตำแหน่งอะไรพี่แสน
จังหวะนี้
โอ้ยกูกับรุ่นไอ้ตีใครแตกว่าสัน
การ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 มันไปตามหาสร้างกันบ่หรือยังไง โอ้ไปขอลายเซ็นโอ้โห
หาช่องไม่ใช่ว่าส่งมั่วซั่วไปนู่น
บัวขาวกับแสนชัยเริ่มมีวาวิวาทะกันเกิดขึ้น
วิ่งนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ส่งแล้วไม่ไม่ถึง
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลยตี
คุณตีคนลงมั้ง
เวลาวิ่งอ่ะ
ตี
เวลาให้วิ่ง
มึงล้มเอง
มันมันเหนื่อย วันนี้ครับก็เป็นกิจกรรมหลายทั้งวัน
วงการบันเทิงอะนะ
เยอะแยะมหาบรรลัยไส้ตั้งแต่กิจกรรมร้าน
ทำไม
ตำนาน
บอลไม่เคยส่งผมเลย
ก็ส่งแล้วผมคุณก็บอกให้ผมวิ่งแล้วผมก็วิ่งแล้วคุณก็ไม่ส่งเวลาคุณวิ่งแล้วผม
เดี๋ยวก่อนคุณฟังรู้เรื่องไหมผมถามคุณว่าทำไมคุณไม่ส่งผม
ก็มันมองไม่เห็น Say what คุณไม่ยอมเรียกผมก็จะมองเห็นได้ไงล่ะ
ทั้งเกมผมไม่เคยได้บอลจากคุณเลยนะ
ได้อยู่
ทีเดียว
ทีเดียว
เก้าสิบนาที
ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับให้กับ
เฮ้ย